ครสั้นซากุระเรื่อง พนักงานร้านอาหารกับลูกค้าจอมโวยวาย และนี่ก็คือเชอรี่ เธอนั้นทำทำงานเป็นแคชเชียร์ และจะต้องคอยเสิร์ฟอาหาร และรับออเดอร์ให้กับลูกค้า วันหนึ่งนั้น วันนี้ลูกค้าน้อยมาก ทำให้เหล่าแคชเชียร์นั้นงานว่าง แย่จังเลยนะ วันนี้ลูกค้าน้อย ค่าจ้างก็คงน้อยเหมือนเดิม เฮ้ยแย่จังเลยเฮ้ยนี่แอปเปิลว่าเหมือนฉันไหมอ่ะ วันนี้ลูกค้าน้อยเนาะ โชคร้ายจังเลย อืม ยังไงลูกค้าโต๊ะนั้นมาแล้ว โอ้ยฉันล่ะรำคาญจริงๆเลย ทำไมพนักงานไม่มารับออเดอร์สักทีเนี่ย ปล่อยให้ฉันนั่งรอเป็นชั่วโมงแล้ว ขอโทษนะคะคุณผู้หญิง คุณจะรับอะไรดีคะ ยังกล้ามานั่งร่วมกับฉันอีกนะลุกออกเดี๋ยวนี้ คุณผู้หญิงจะรับอะไรดีคะคุณป้า ต้องกรุณาพูดดีๆด้วยนะคะ ทางเราเนี่ยไม่รับผิดชอบนะคะถ้าคุณป้ายังพูดแบบนี้อยู่อีก มีสิทธิ์อะไรมาบังคับปากฉัน เอาน้ำส้มหนึ่งละกันอ่าก็ได้ค่ะคุณป้า งานเข้าแล้วล่ะเธอ ดูคุณป้าคนนี้สิ รีบๆเอาไปเสิร์ฟให้เขาเถอะเธอ หลังจากที่ลูกค้าคนนั้นกินอาหารเสร็จ เธอก็ไม่พอใจและเตือนกับทางร้านว่าจะแจ้งความ รวมถึงเชอรี่นั้นยังเผลอทำน้ำเปล่าที่จะยังเผลอทำน้ำซุปที่จะส่งให้กับโต๊ะข้างๆกิน หกใส่รองเท้าของเธอ ทั้งๆที่เชอรี่นั้นเช็ดออกให้แล้ว เธอคนนั้นก็ยังไม่ยอมยืนยันว่าจะแจ้งความแน่นอน ถ้าเกิดจะไม่ให้ฉันแจ้งความ ทางร้านต้องให้ฉันกินฟรี เออ คุณลูกค้าคะ หลังจากนั้นทางร้านก็ได้ตัดสินใจว่าจะเอาความกับคุณป้าคนนี้เหมือนกัน เพราะว่าคุณป้าคือคนที่ดักขาเชอรี่ให้เชอรี่ล้มลงเอง และเพื่อที่จะทำให้น้ำหกใส่รองเท้าของตนเองนั่นเอง ตามในภาพของกล้องวงจรปิด เมื่อคุณป้าเห็นดังนั้นเธอก็ช็อกสุดขีด และบอกว่าครั้งนี้จะไม่เอาความก็ได้ เรื่องจึงจบอย่างบริบูรณ์